ไอ้อำ หมูทอง ไอ้อำ หมูทอง
ใจเย็น ใจเย็น มันปลอดภัยแล้ว ทั้งสองคนนั่นแหละ เราเก่งมากเลยนะพัน
แล้ว จ่าเฮี้ยมนะครับ จ่าเฮี้ยมนะครับ เขาช่วยชีวิตผมเอาไว้
เขาจะไม่ตายฟรีหรอก
ครับ เขาจะไม่ตายฟรีหรอกครับ
พัน พันเป็นยังไงบ้างอะ นี่ เธอจะมางอนฉันเรื่องอะไรอะฮะ ฉันต่างหากอะที่จะต้องงอนเธอ เธอทำผิดเอาไว้อยู่นะ
ผมรอดตายแล้วครับ
ช่วยง้อหน่อย
ไม่เกี่ยวเว้ยไม่เกี่ยวเว้ย
คุณพ่อนะ
ไม่เอาลูก คุยเองลูกคุยกันเอาเองนะลูกนะ นะ นะเอา
พัน นี่เธอจะไม่หันหน้ามามองฉันหน่อยเหรอ ฉันมาง้อเธอแล้วนะ หึ มานะ นะพันนะ
จะต้องให้ผมทำอะไรเหรอครับ
ฉันมาทวงของฉันคืน
ที่ ผมจะต้องให้อะไรผู้กองอีกเหรอครับ
ก็แหวนมั่นฉันนะสิ เอาคืนมาซะดีๆนะ นี่ฉันอุตส่าห์ตามมาง้อถึงที่นี่แล้วนะพัน
ของมันไม่ได้มีค่าอะไรหรอกครับ คิดจะคืนก็คืน คิดจะทวงก็ทวง
นี่ ก็เธอไปยืนจูบใครก่อนล่ะ
ก็ ผู้กองอ่ะแล้วไม่ฟังเหตุผลผมเลยฮะ
เอ้า ก็คนมันหน้ามืดนี่นา เร็วๆสิพาน เอาแหวนมั่นคืนมาซะดีๆนะ
ตอนนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ผมนะฮะ แล้วนี่ คุณสุทธิสารเขาไปไหนแล้วครับ
สุทธิสาร
มันขาดอีกหน่อยขาดอีกหน่อยขาดอีกหน่อยอีกนิดนะเติมหน่อยหนึ่งนะ
เอาเลยตามไป
สวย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 อ่ะ
มึงเมาบ้าอะไรของมึงวะข้ามวันแล้วมึงยังไม่หายเมาเลย
นิดนึงอ่ะเติมอีกนิดเติมอีกนิดเติมอีกนิด
ตามใจชอบเลย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
น้องน้อง สบายใจยัง
สวยแล้วสวยแล้ว
สบายใจยังสบายใจยัง
สบายใจแล้ว
วางมีดแล้วไปเที่ยวกันต่อไป
วางแล้ววางแล้ว เติมอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะ
ไปเที่ยวเร็วไปเที่ยวต่อไป
สวยแล้วสวยแล้ว
ปีมาปีมา
ไม่ไหวนะไม่ไหว
ดีๆระวังจะหล่นไปอีก
เมา
ไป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 หมู
สวยแล้วสวยแล้ว
4-5 ชั่วโมงไม่น่าจะหายเมาดูกู แม่งมาจุกกูอีก แล้วกูจะลงไปสู้หน้าใคร มึงหายเมาแล้วใช่ไหม แล้วกูจะลงไปยังไงเนี่ย ไอ้ อุ้ยลงไป หัวเราะยาวกูอะเจ๊สวยนี่ตายอะ หมดกัน หมดกัน
โอ้ย
พี่อาม
ประกาย
ประกาย
โอ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งห่วงลูกด้วยห่วงลูกหน่อยโอ้โห
นี่พี่หมอ
จ๋า
คิดถึงจังเลย
โอ้ยประกายโอ้ยโอ้ยเบาๆโอ้โห
ขอโทษมันคิดถึงนี่ คิดว่าจะไม่ได้เจอกันซะแล้ว
เจอสิ
นี่พี่ฉันจะใจคอไม่ดีเลยนะ ดูสิ ลูกมันร้องคิดถึงพี่ทุกคืนเลยนะ
โอ้
ลูกจ๋าเพราะลูกใช่ไหม พ่อถึงได้กลับมาที่นี่ใช่ไหมจ๊ะเพราะลูกเป็นคนนำทาง
เล่นกันขนาดเนี้ย ออนครับเราไปหาที่เงียบๆผลิตคนนำทางกันบ้างไหมครับ
บ้าทะลึ่งจริงเลย จะดีเหรอ
ดีจริง
นี่พี่
ฮะ
แล้วได้ไปเจ้าชู้กับพวกพยาบาลเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย
จริงด้วย มีเปล่าแน่เลยมีใช่ไหมบอกมานะ
โอ้คิดดูนะครับจะเอาแรงที่ไหนไป มันจะตายมันเรามาล่ออยู่อย่างเงี้ยเอาแรงที่ไหนอ่ะ
ใช่ไม่เคยหรอกไม่มีนะจริงๆนะไอ้อ่ำก็ไม่มีพี่หมูทองก็ไม่มี
แน่นะ
จ้า
เข็ดแล้วค่ะ
น่ารัก
จ้าแล้วซื้ออะไรมาเยอะแยะเลย
ขนมนี่ซื้อให้พี่ผลไม้ทั้งนั้นเลย
ปากกายน่าจะกินเยอะๆนะเพื่อลูกเราในท้องจะได้แข็งแรง
มาซื้อมาให้พี่ นี่เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันดีกว่า
จ้า
หมั่นไส้มาถึงก็ไล่เชียวไปกันดีกว่าพี่
จ้าโอ้ยเข็นเบาๆ
หายเจ็บยังจ๊ะ
จ้า
เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บตรงนี้เจ็บ
ทำให้ทันนะเว้ยกูใกล้คลอด ให้ทันนะเว้ย
หมูจำวันนี้ไว้นะหมูอีก9 เดือนตรงเป๊ะแม่ โอ้ยเจ็บ
วันเว้นวันได้ลูกแน่
น่าจะลงเอยกันได้สักทีเนอะ
ก็ที่มันยุ่งวุ่นวายอยู่เนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะว่าพวกผู้ชายเหรอ
โอ้ แหม เอานะ ยังไงเนี่ย ใครก็ช่างแต่ว่าเรื่องมันผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไปนะ
ก็ได้ เนี่ยยอมนะ เป็นคนอื่นนะไม่ยอมนะ
เหลือคู่เอกอีกคนนึงสิ ไม่รู้มันจะเคลียร์กันได้หรือเปล่าอ่ะ
แต่ฉันว่า ถ้ามีใจรักกันสักอย่างเนี่ยนะ มันชนะทุกอย่างหมดแหละ
จริงเหรอ
ก็จริงไหมล่ะ รักนะ รู้เปล่า รู้หรือเปล่า
รู้
เดี๋ยวก็ดีกันก็รักกัน
พันมีคนต้องการพบรออยู่ข้างนอก